วันนี้วันที่เท่าไหร่ ถามเป็นภาษา norsk ว่า Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่ 16 เดือนสิงหาคมปี 2021 เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det 16. august 2021. 16. august 2021. 16. august 2021 หรือเราพูดอีกแบบหนึ่งว่า I dag er det 16. i åttende 2021. 16. i åttende 2021. 16. i åttende 2021. ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนภาษา norsk ไปด้วยกันนะคะ มีใครเริ่มไปโรงเรียนแล้วหรือยังคะ เขียนคอมเมนต์มาบอกครูด้วยนะคะ ถ้าใครเริ่มไปโรงเรียนหรือว่ากำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ